นี่นะคะ น้องแตงก็ยังอารมณ์ดีเหมือนเดิมนะคะ หลังจากสัมภาษณ์คุณย่า คุณย่าก็บอกว่าน้องไม่มีอาการนิสัยไม่ดีหรือว่านิสัยตกมันนะคะ ยังนิสัยดีเหมือนเดิมนะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพลายน้ำแตงนะคะ ก็มาดูน้องน้ำแตงยามเช้านะคะว่า ยังมีน้ำมันไหลออกจากขมับหรือเปล่านะคะ แล้วก็ ตอนนี้น้ำแตงก็ไม่มีน้ำมันไหลออกนะคะ แต่ว่าเราต้องเฝ้าดูอาการน้องน้ำแตงนะคะ น่าจะ น้ำมันย้อยเพราะอ้อยหรือว่า ทานอ้อยเยอะเกินไปนะคะ ก็เลยเกิดอาการน้ำมันไหลออกจากขมับนะคะ แต่ก็ต้องเฝ้าดูน้องน้ำแตงนะคะ ต้อง เซฟไว้ก่อนนะคะ น่าจะไหลเพราะอ้อยนะคะ นี่วันนี้น้องชัยมง น้องมงคลน้อยนะคะ แล้วก็แม่ขันมาเยี่ยมน้องน้ำแตงด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ผมใจดีแล้ว น้องน้ำแตงนะคะ ย่าบอกว่าน้องน้ำแตงร้องทั้งคืนเลยเมื่อคืนเพราะว่าน้องน้ำแตงไม่มีเพื่อนนะคะ ปกติน้องน้ำแตงจะอยู่กับพี่ชัยนะคะ มีเพื่อนแล้วนะน้ำแตงนี่แม่ขันกับ มงคลน้อยมาหาเนี่ย น้ำแตงเป็นช้างที่นิสัยดีนะคะ นี่ ลองให้แม่ขันเข้ามาหาน้องน้ำแตงนะคะ <laughs> บ๊ายบาย มาดูอาการน้องน้ำแตงเฉยๆนะคะ น้องน้ำแตงก็ยังเหมือนเดิมนะครับนิสัยดีเหมือนเดิมครับ เพียงแค่น้องอาจจะ น้ำมันย้อยเพราะว่าทานอ้อยเยอะเกินไปนะคะ ก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ แล้วก็ดูอาการน้องน้ำแตงนะคะ น้องน้ำแตงก็ยังนิสัยดีเหมือนเดิมค่ะ น้ำแตงครับ เราก็อยู่ ดูอาการของน้องน้ำแตงนะคะ มีแต่คนเป็นห่วงทั้งนั้นเลยลูก ขอนะคะ น้องน้ำแตงขอกินนะคะ ค่ะนะคะ อย่าเอาให้น้องน้ำแตงนะคะ น้องก็ยังปกตินะคะ ยังจำควานได้ ยังจำแม่ควานได้นะคะ ยังนิสัยดีเหมือนเดิมนะคะ น้องน้ำแตง นี่สุดหล่อของเรานะคะ ยังน่ารักเหมือนเดิมนะคะแม่ๆยังนิสัยดีเหมือนเดิมเลย ยังจำทุกคนได้นะครับผมยังไม่ตกมันครับผมแค่ย้อยอ้อยเฉยๆครับ ไหลเพราะอ้อยนะคะแม่ๆ
ตกใจก็
<laughs> ควานมอสก็สาดน้ำอาบน้ำให้น้องนะ
หลานเอ้ยพูดไปได้หลาน ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ดูบอกอยู่กับยาเด้อยาอยากอาย
ค่ะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์แฟนคุณพ่อไกรเวียนนะคะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์นะคะว่าเมื่อคืนน้องน้ำแตงมีอาการยังไงบ้างนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณย่า
จ้า
น้องน้ำแตงมีอาการยังไงบ้างคะเมื่อคืน
เมื่อคืนเพิ่นห้องแม่ห้องหาหมูห้องดังสามทีเทียย่าว่าตั้งแต่เขาอันเจ็บปวดบันไดนะ
ค่ะ จ้า จ้า
แต่ว่าเมื่อเบิ่งก็ว่าเป็นหยัง
ห้องแห้งบ่ย่า
ห้องสามเทียแห้ง
โอ้
ข้างโอ่งยาวๆเลยเด้
จ้าแล้วคุณย่าได้ออกมาเบิงบ่
ห้อง ก็ออกมาบอกปูออกมาเบิ่ง
เราปูออกมาเบิงเป็นยังไงแหน่คุณย่าบ่เป็นหยังห้
ว่าเป็นหยัง แต่เขา
องซื่อๆอ๋อ
ก็ยืนดีๆเลยเขาก็เด่นดีจังสี่เลยแต่เขาห่อ
จ้า
สงสัยจะคิดถึงมูนั่นแหละ
อ๋อคิดถึงพี่ชัยบอก
คิดใช่แล้วเพราะฉะนั้น
น้ำแตงเล่นสบายใจเลยนะคะวันนี้ โอ้ยอย่าหน่อยทอลูก ค่ะตอนนี้น้องน้ำแตงก็เล่นนะคะเล่นสบายใจเลยนะคะ
น้องข้างของย่าเนาะย่าก็ตกใจคิดว่ามันปวดมันเจ็บบ่
ยังนิสัยดีเหมือนเดิมนะคะน้องพายน้ำแตงนะคะแม่ๆ คุณย่าเป็นห่วงนะคะ น้ำแตงครับบรรยากาศดีมากเลยนะคะวันนี้ลมเย็นสบายนะคะ เล่นดินแล้วนะคะหลังจากควานม้อนรดน้ำให้ก็เล่นดินนะคะเย็นแล้ว ผมเย็นแล้วผมก็เล่นเลยครับทีนี้ หนูจะเอางวงออกได้ไหมนะเอาเข้าไปสอดโอ้นะ <laughs> ได้ยินเสียงควานมอสนะคะ ค่ะตอนนี้น้องน้ำแตงก็ทานหญ้าทานน้ำปกตินะคะค่ะยังไงก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องพายน้ำแตงช่องน้องใหม่ของทีมงานช้างวัฒนธรรมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ